สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าหนึ่งอย่างมารีวิวนะครับ เป็นตัวช่วยสำหรับนักกีฬาหรือว่าใครที่อยู่ในสายปืนลูกซองนะครับ ช่วยได้เยอะในการทำให้การโหลดลูกกระสุนเร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของแต่ละท่านนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้นำสิ่งดีๆอะไรมาให้ดูนะครับ นี่เลยครับผมมันคือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ภาษาหรือว่าศัพท์อย่างเป็นทางการเนี่ยผมไม่รู้นะครับ เพราะว่า ยังมือใหม่อยู่นะครับ แต่ พี่ๆที่เป็นนักกีฬาเขาเรียกว่าขาโหลดลูกกระสุนแบบจิงโจ้นะครับ Product ตัวนี้วัสดุโดยรวมนะครับ ก็ในแพ็กเกจจะมีตัวนี้มาให้นะครับและอีกอันหนึ่งก็เป็นแผ่น ตัวนี้นะครับ แปะไว้ด้านหลังนี่นะครับ เพื่อให้กระชับเวลารัดกับเข็มขัดนะครับมันคล้ายๆเป็นตัวเสริมซับให้มันแน่นขึ้นนะครับ ส่วนประกอบก็จะประกอบไปด้วยพลาสติก PVC กับโลหะนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็หมุดสกรูต่างๆ ยึดไว้อย่างแน่นหนานะครับ ช่องๆโค้งๆทั้งหมดนี่นะครับ ไว้สำหรับบรรจุลูกกระสุน ลูกซองเบอร์12นะครับ ใส่ได้ทั้งหมด 8 นัดนะครับ เป็นแบบล็อกเข้าไปในช่องนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นพลาสติก PVC สำหรับยึดกับสายเข็มขัด หรือว่าอุปกรณ์ คล้องเพื่อให้แน่นอยู่กับลำตัวนะครับ วิธีการใช้งานครับก็คือปลดตัวนี้ออกนะครับปลดออกมาแค่นี้นะครับ แล้วก็บีบตัวนี้เข้าแล้วก็ดึงออกนะครับ ใส่สายเข็มขัดหรือว่าสายรัดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวซับไว้ด้านใน แล้วก็ปิดลงมานะครับ ให้เข้าล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมาอย่างเดิม มันก็จะกระชับแน่นไม่หลุดนะครับ อันนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งไม่ได้บังคับ ตรงไหนก็ได้ที่ผู้ใช้ถนัดสามารถหยิบจับออกมาได้ไวที่สุดและคล่องตัวที่สุดไม่ได้บังคับนะครับ ด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาหรือจะติดบนหน้าผากก็ได้ <laughs> ถ้าท่านใช้ได้และไวด้วย แล้วแต่ความถนัดเพราะว่านักกีฬาแต่ละท่านหรือว่าผู้ใช้แต่ละท่าน มีความถนัดความคล่องตัวที่ไม่เหมือนกันนะฮะและขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของแต่ละท่านนะครับ มากน้อยเพียงใดประสบการณ์ นะฮะการผ่านสนามมาแล้วแต่หรือบางท่านไม่ต้องเป็นนักกีฬาก็ได้ครับ มีติดไว้ ใช้งานนี่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการบรรจุกระสุนนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้เป็นด้านล่างนะครับ เราจะหันอันนี้ขึ้นด้านบนนะครับ ข้อมูลใดผิดพลาดขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ใช้เป็นลูกดัมมี่นะครับ ลูกแรกเราใส่ด้านบนอย่างนี้นะครับ ลูกที่2ก็ใส่ให้มันชิดกันเลยนะครับ อย่างที่บอกได้ทั้งหมด8นัด นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้2 4 6 8นะครับวิธีการใช้งานนะครับเขาจะมีช่องว่างอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถให้เราเอานิ้วเกี่ยวเข้าไปได้เลย วิธีการใช้ก็คือจับอย่างนี้นะครับ จับ กำให้แน่นแล้วก็ดึงออกมาเฉยๆ กระสุนที่ได้ออกมาก็จะเป็นลักษณะ4นัดอย่างนี้นะครับ ก็จะป้อนได้ทีละ2สำหรับ ปืนที่แต่งมาแล้วนะครับ ปืนที่ standard ก็จะต้องใช้อีกประเภทหนึ่งนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างจะยัดยาก ตัวนี้น่าจะเป็นปืนที่ modify แล้ว ในเรื่องการปาดช่องใส่กระสุนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Product ดีๆนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ได้ผลิตในประเทศไทยนะฮะ แล้วราคาส่วนเรื่องราคาผมว่า ราคาถูกมากนะฮะถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อ ตัวเนี้ย ไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพัน ยืนยันนะฮะไม่ถึงพันผมได้มา1ตัวนะครับก็ที่ไม่ซื้อเยอะเพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับตัวนี้ได้มาตัวเดียว8นัดก็น่าจะเหลือเฟือนะครับที่เหลือก็จะเป็น ซองศูนย์ลูกซองแบบเป็นซอง4นัดอย่างนั้นนะครับก็ใช้ร่วมกันก็พอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งนะครับกับการใช้งานคร่าวๆนะครับ ไปเลยครับผม ได้เข็มขัดมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ มาลองดูวิธีการใส่ติดตั้งและใช้งานนะครับของผมก็จะเป็นขาตัวนี้อย่างที่ให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็เข็มขัดตัวนี้เข็มขัดตัวนี้ก็เป็นเข็มขัดหนังทั่วไปที่ ผมใช้ซ้อมอยู่นะครับก็คือมีตังแค่นี้นะครับ <laughs> วิธีการติดตั้งนะครับก่อนอื่นก็คือปลดล็อกตัวนี้ออกนะครับบีบนะฮะเปิดอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ กดลงมาเข้าล็อกแล้วก็ตัวนี้ดันไว้เนี่ยแค่นี้อยู่แล้วครับไม่หลุดไปไหนแล้วนะครับ ตำแหน่งในการใช้งานแล้วแต่ผู้ใช้ ถนัดตรงไหนใช้ตรงนั้นนะครับ แค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วแต่ ผู้ซื้อผู้ใช้ถนัดตรงไหนเอาตรงนั้นของผมประมาณนี้นะครับสามารถดึงออกได้นะครับ อันนี้ก็คือมันจะแน่นไม่หลุดไปไหนนะครับวิธีการใส่ลูกกระสุนก็คือ อย่างนี้ครับนัดที่1ใส่ชิดบนอย่างนี้นะครับ นัดที่2ต่อตูดไว้ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดได้8นัดวิธีการใช้งานเมื่อเราต้องการจะโหลดเราก็เอามือเนี่ยครับจับเป็นอย่างนี้นะครับ หนีบไว้อย่างนี้นะฮะจับหนีบแล้วก็ดึงออกมา มันก็จะได้4นัดอย่างนี้นะครับ4นัดใส่ได้ทีละ2บรรจุฝึกซ้อมบ่อยๆถือว่าไวมากอย่างผมเนี่ยมือใหม่มันเลยยังไม่คล่องนะครับเพราะว่าปกติก็ยิงงูปลานะครับตัวนี้นะครับนำมาให้ดูเผื่อท่าน เพื่อนสมาชิกท่านใดถูกใจอยากครอบครองและอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนไปซื้อมาครอบครองดูแล้วลองใช้ดูฝึกฝนกับมันบ่อยๆแล้วจะคล่องจะชินกับมัน ผมไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้เก่งและไม่ได้คล่องด้วยซื้อมารีวิวให้ดูแบ่งเป็นเก็บความรู้กันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับช่องผมก็อะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับ sanim nouw Channel ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม